แบนเกาหลี ไม่อยากรุนต่อมอ การท่องเที่ยวของเกาหลีเลยตกต่ำเลยดีสมน้ำหน้า มันไม่ให้เกียรติคนไทยอ่ะไปเที่ยวทำไมอ่ะ แบนมันไปเลยไม่ต้องไปให้ไปเที่ยว เออ คนไทยไปเที่ยวทำไมเกาหลีอ่ะ เขาบอกเตือนสองราศี ดวงเข้าเกณฑ์เจอเคราะห์หนักต้องระวังตัวให้ดี อ่ามาดูซิราศีอะไร เจอเคราะห์หนักเลยนะ ครึ่งปีหลังราศีสิงห์ ราศีกุมโอ้โห เขาบอกเตรียมตัวรับมือให้ทัน มันจะถาโถมเข้ามาอย่างหนักพร้อมๆกัน จนทำให้คุณเหนื่อยเพิ่มขึ้นเป็นร้อยเท่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานที่จะทำให้เครียดหนัก รวมไปถึงเรื่องของการเงินที่รายจ่ายมากมายซะเหลือเกิน ใจดีให้คนหยิบยืมไปเขาก็ไม่มาใช้คืนทำให้คุณเป็นทุกข์ร้อนซะเอง ด้านสุขภาพจะต้องระวังเอาไว้ให้ดีในเรื่องการเจ็บป่วย อืม ถ้าราศีกุมมาใช่เลยตากล้องเนี่ย ตากล้องเนี่ย มันถาโถมเข้ามาเนี่ยตากล้องปีนี้ ลดความสองรอบ ลดความก่อนเมษาและล่าสุดนี้ความเมื่ออาทิตย์ที่แล้ววันพฤหัสอาการหนักเลยไหล่หลุดหลังนี่แบบล้าวไปหมด แล้วก็แขนเนี่ยเนื้อหลุดเนื้อหลุดเลยแล้วตูดตรงนี้นะตูดสองฝั่งอ่ะ หนังกำพร้าข้างนอกก็หลุดหมดเลย รถ chopper พังหมดเลย มามือถือกล้องข้างหลังพังหมดเลย แล้วก็ ไอ้ หมวกกันน็อก แตกหมดแล้วดีว่าใส่หมวกกันน็อกไม่งั้นมันเสียชีวิตนะเพราะว่ารถคว่ำแล้วก็ถลายกับพื้นฟาดกับฟุตบาท ดีว่ามีหมวกกันน็อกถ้าไม่มีหมวกกันน็อกมันตายไปแล้วเนี่ย อืม ราศีสิงห์บอกว่า ต้องขอเตือนชาวราศีสิงห์เลยในช่วงนี้บอกเลยว่าเข้าขั้นดวงแตกของจริงไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานที่มีปัญหาเข้ามาอย่างถาโถมไม่มีเวลาได้พักผ่อนไหนจะต้องระวังถูกหักหลังถูกโกงต้องมีสติให้มากๆด้านการเงินมีการใช้จ่ายเยอะจนบางครั้งแทบจะหมุนเงินไม่ทันต้องระวังการจับจ่ายใช้สอยบริหารเงินให้ดีส่วนสุขภาพต้องดูแลตัวเองให้ดีเจอเคราะห์หนักเจ็บป่วยถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นอย่าประมาทเรื่องเล็กอาจกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ ราศีสิงห์ เดิมพันเก้าอี้ผบ.ตร.คนต่อไปหลังมีการเคาะให้บิ๊กต่อกลับมานั่งเก้าอี้ผบ.ตร.ตามเดิมจนเกษียณอายุราชการขณะที่บิ๊กโจ๊กยังรอการพิจารณาอีกครั้ง อาร์ ยู เอ เอ็น รุ่งสรัญญาบอกสวัสดีคุณแม่คนสวยสวัสดีค่ะ ทิติการบอกว่าสวัสดีคุณแม่ทานข้าวเที่ยงทานข้าวเช้าไปแล้วยังปวดท้องเลยวันนี้กินข้าวเสร็จแล้วปวดท้อง กินข้าวกับผัดกะเพราเนื้อกับไข่ดาวกรอบๆเนาะ แล้วก็มีแกงจืดหมูสามชั้นต้มฟัก ปวดท้องมากเลย เครียดหรือเปล่าไม่รู้ปวดท้องมาก ปิดโรงงานปิดกิจการเลิกจ้างไปแล้วหมื่นคน สะเทือนตำแหน่งผู้บริหารผู้จัดการฝ่ายผลิต แห่หางานติด ท็อปคำค้นหางานเยอะสุด แล้วถ้า ถ้าสมมตินะไอหมอดูอินเดียเนี่ยแต่ภาวนาให้มันดูไม่แม่นบอกเป็นหน้าตาดำมุดคนใหม่ มันทำนายว่าจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สาม ถ้ามันเกิดจริงนะ หุ้นประเทศไทยอ่ะจะลูดลงมาต่ำกว่าพันจุดเหลือหกร้อยจุด รู้หรือเปล่า แล้วก็ มา เราก็ต้องเตรียมพร้อมอ่ะเพราะว่าพอมันเกิดสงครามโลกเนี่ยมันจะใช้นิวเคลียร์ แล้วนิวเคลียร์เนี่ยมันน่ากลัวมากมันมีสาร ที่จะทำให้พวกเราเป็นซอมบี้เพราะว่าประเทศ ที่มันอยู่ใกล้ๆกันในอาเซียนน่ะมันติดกันหมดเลยอ่ะชายแดนนี่ติดกันหมดเลย ถ้ามันยิงนิวเคลียร์ออกมาเยอะนะ สารนี้มันจะแผ่ไปทั่วโลกเลย มนุษย์ก็จะกลายเป็นซอมบี้ คือจะเจ็บป่วยร่างกายเป็นแผลผุพอง อาหารสัตว์ตายหมดอาหารพืชผักอะไรปลูกไม่ได้ตายหมดไง มันก็จะเป็นทำให้มนุษย์เราเนี่ยแล้วก็เอ่อเราจะไม่มีอินเทอร์เน็ตใช้ เราจะไม่มีทีวีดู เราจะไม่มี ทุกอย่างอ่ะเข้าไปสู่กลายเป็นมนุษย์มนุษย์ป่าที่ที่สมัยก่อนที่นุ่งนุ่งผ้าผืนเดียวอ่ะ เอาใบตองปิดเนี่ยเพราะมันกลับไปสู่มนุษย์ป่าธรรมชาติไง เราก็เลยไม่อยากให้ไอ้หมอดูอ่ะ นัตตาดามุตแขกอ่ะ <laughs> คนล่าสุดอ่ะ ให้มันทำนายแล้วเป็นจริง เพราะว่าอะไรรู้ป่ะอยากให้มันทายแล้วไม่แม่นไง แล้วก็นัตตาดามุตไทยด้วย โสรจะนวลอยู่ อันนั้นก็ทำนายแบบ เดือนกรกฎาคมเดือนหน้าทำนายซะน่ากลัวมากเลย บางคนก็ออกมาพูดเลย มีงานทำอยู่เขาถูกลดเงินเดือนอะไรก็อย่าออกเกาะงานให้แน่นๆมีเงินก็อย่าซื้อซัวใช้จ่ายอย่าซื้อรถอย่าซื้อบ้านกอดเงินไว้ให้แน่นๆเก็บไว้กินไว้รักษาโรคไว้รักษาตัว อย่าใช้จ่ายเงินฟุ่มเฟือย ย้อนเก็บ สาวหลอกตบทรัพย์ถูกเรียกห้าหมื่นโอนให้ห้าบาทเป็นค่าโกนขน หลังเสียท่าชวนเซ็กโฟน แคปหน้าจอแบล็กเมย์ยอมเป็นข่าวขึ้นโรงพักเมืองอุดรธานีแจ้งความเพื่อเป็นอุทาหรณ์และอยากฝากเตือนหนุ่มๆขี้เหงาระวังด้วย เมจิรนันท์เปิดใจทั้งน้ำตากลางไลฟ์เผยสภาพจิตใจ งานมั่นถูกยกเลิกแล้ว จตุพรบอกมนุษย์หินเออใช่เมื่อกี้เมื่อกี้คิดไม่ออกไงคนมันแก่แล้วอายุหกห้าเลยเนาะ สมองมันจะมันจะช้ามันจะเสื่อม คิดไม่ออก คิดไม่ออกเลย อ่ะมาดูใช่ไหมห้าคนนี้จะให้ใครได้มง อ่ะ ลาล่าเอาออกไปแล้ว ถูกปลดไปแล้วอันนี้โอปอล อันนี้ทาเรียน่า อันนี้อะไรซูริ อ่ะห้าคนนี้ใครสวยที่สุดสมควรได้มง เอ็ม ยู ที สองพันยี่สิบสี่อ่ะโหวตมาแล้ว นี่โอปอล ทารีน่าอันนี้ซูริ สองคนนี้ไม่รู้จัก แต่คนนี้หน้าแก่มากเลยนะ คนนี้หน้าสวยมากแต่โอปอลสวยที่สุดแต่แต่เต๋าทีวีภูบอกโอปอลมันผอมเวลาใส่ชุดว่ายน้ำแล้วมันจะไม่ไม่เห็นอะไรเลย แต่ว่าหน้าโอปอลมันหน้าไทย แล้วมันสดใสมาอายุยี่สิบเอ็ดอย่างนี้นี่อีนี่หน้ามันแก่มากเลย อีนี่หน้าสวยแต่มันเตี้ย นี่องอิงหลอดลมตีบ บอกพาลูกมาแต่แม่ต้องพ้นด้วยลูกเขาไม่สบาย มีคนถามว่าแม่จีนมาเปิดปั๊มน้ำมันที่ไทยเอาจริง ชื่อไซโนแพค มันมาเปิดร้านสะดวกซื้อในปั๊มที่มันตั้งเลย ชื่อ Easy Joy แล้วมันเป็นปั๊มที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยมันมีทั่วโลกตั้งสามหมื่นแห่ง มันกำไรปีหนึ่งตั้งสี่แสนล้าน คนที่ให้มันมาตั้งคือใครรู้ป่ะ พีรพันธ์รัฐสารีวิทภาคที่ว่าเป็นหัวหน้าพรรครวมใจไทยสร้างชาติ คนนี้เนี่ยสลิ่มเพื่อหวังจะให้มาเป็นนายก ต่อจากเศรษฐาไง แต่ว่าพอแม่เห็นมันให้จีนมาตั้งนี่นะฉันไม่สนับสนุนเลย ฉันเกลียดมากเลยเพราะอะไรก็มึงรู้อยู่แล้วว่าคนไทยลำบากมากตอนนี้ เศรษฐกิจชาติเห็นไหมเศรษฐกิจถดถอยเพราะอะไรเพราะว่าประเทศจีน ตั้งแต่ Shopee Lazada จนกระทั่ง TikTok ของจีนหมดเลยมันเข้ามาแย่งคนไทยทำมาหากินแล้วมันก็ขนเงินกลับไปประเทศมันล่าสุดเนี่ย Shopee Lazada เดี๋ยว Shopee Lazada ไปร้อง TikTok ก็ไปร้อง บอกว่าจะขอเข้าร่วมโครงการ Digital Wallet ด้วย แล้วเงินเนี่ยที่เอางบประมาณแผ่นดินภาษีของพวกเราเนี่ยมาใช้เนี่ย แจกเงิน Digital Wallet อ่ะก็คือการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยอ่ะ โดยเอาเงินภาษีของประชาชนมาแจกเนี่ย แล้วพวกเราต้องรับผิดชอบหนี้สินเนี่ย แต่เงินตาที่ ทั้งหมดเนี่ยมันจะไปเข้าสู่ Shopee Lazada TikTok แล้วเข้าสู่กลับไปประเทศจีน แต่ว่า TikTok เนี่ยในในประเทศไทยอ่ะ แค่สามเดือนแรกอ่ะมันกำไรไปเกือบห้าพันล้าน TikTok จากคนไทยที่เข้าไปซื้อของในนั้นอ่ะ แล้วก็ ประชาชนอย่างฉัน เอส เอ็ม อี อย่างพวกฉันน่ะ มันไม่ได้ขายไง เงินไม่มาถึงพวกฉันไง พวกเราที่เป็นประชาชนก็ต้องออกมา ต่อต้าน ในโลกโซเชียลเนี่ยใช้ให้มันให้เกิดประโยชน์ คนไทยเนี่ยสันดานไม่ดีเหี้ยไงนิ่งทุกคน เรื่องไม่ใช่กูไม่ยุ่ง แต่จะให้ฉันนะเป็น แม่มีพลังแม่เสียงดังเอ้ากูเสียงเดียวมันไม่มาฟังกูหรอก เดี๋ยวมึงคอยดูเนี่ยไอ้ไซโนเพกเนี่ย มันจะมาตั้งปั๊มเป็นหมื่นปั๊มเลยเพราะมันมีเงินงบมันกำไรปีตั้งสี่แสนล้านนะมึงคิดดู มันก็สามารถขยายเป็นสี่แสนปั๊มเลยแล้วก็ตั้งเอาสินค้าจีนอ่ะเอามาขายในประเทศไทย ในร้านสะดวกซื้อของมันชื่อ Easy Joy คนไทยก็ไปซื้อกับมันหมด ใครเขาจะมาซื้อกับแม่ค้าออนไลน์อย่างพวกกูเพราะมันต้องมีเสียค่าส่ง แล้วมันเอามาจากจีนน่ะมันขายได้ถูกกว่า อืม ขายถูกกว่าไทยเพราะมันผลิตทีเป็น
พวกเขาทุกคนอยากมีความสุขกับการมีตัวตนอยู่ของเขาบนโลกใบนี้ค่ะ รัฐช่วยพวกเขาได้ไหม ช่วยยื่นมือลงไปให้ลึกพอ ที่จะคว้ามือคนกลุ่มนี้ให้ขึ้นมาเห็นแสงสว่าง หรืออย่างน้อยให้ขึ้นมาเห็นว่ายังมีรัฐบาลที่ยังใส่ใจและยังอยากจะดูแลพวกเขาอยู่ โรคจิตเวชนี่มันไม่ได้เลือกคนนะคะท่าน ดิฉันฝากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นประชาชนหาเช้ากินค่ำหรือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจในบ้านเมืองนี้ อาจจะเกิดขึ้นกับท่านรัฐมนตรีหรือท่านนายกก็ได้ค่ะ โรคนี้มันเดินเข้าไปหาท่านได้ตลอดเวลาค่ะ มันอาจจะเกิดขึ้นกับท่าน หรือคนใกล้ตัวท่านก็ได้ ถ้าท่านมีคนที่ท่านรัก ประชาชนเขาก็มีคนที่เขารักไม่ต่างอะไรจากท่านเลยค่ะ แต่สิ่งที่มันแตกต่างกันคืออะไร สิ่งที่มันต่างกันคือท่านมีอำนาจ ท่านตัดสินใจได้ว่าปัญหานี้มันสำคัญยังไง และท่านจะตั้งใจแก้ไขมันอย่างจริงจังหรือไม่ ท่านจะแก้ไขมันตอนนี้ หรือว่าท่านจะรอ รอให้ปัญหาสุขภาพจิตของคนไทยมันกลายเป็นภูเขาไฟที่ระเบิดออกมาทำลายล้างทุกอย่างก่อน ถ้ามันเดินทางไปถึงวันนั้นจริงๆนะคะท่าน มันสายไปแล้วค่ะ ถ้ามันเดินทางไปถึงวันนั้นจริงๆ ต่อให้ท่านจะมีมือเป็นสิบเป็นร้อยมือค่ะ ท่านก็อาจจะไม่สามารถรักษาหรือคว้ามือใครขึ้นมาได้อีกเลยค่ะ
มันไม่มีงบประมาณหมิว เรื่องคนบ้าเนี่ยเนาะ งบประมาณคนดีอ่ะ คนบ้ามันเจ็ดสิบล้านคนมันก็จะมีบ้าประมาณอย่างมากก็ หนึ่งพันคนที่ว่าเป็นโรคจิตเวชอ่ะเนาะ แล้วจะแบบว่าจะให้รัฐบาลไปดูแลไอ้พวกคนบ้านี่มันก็ไม่ไหวหรอกหมิวทำไมไม่ไปดูที่โรงพยาบาลอ่ะ แต่เพราะโรงพยาบาลที่รักษาคนดีที่ป่วยอ่ะ หมอยังรักษาไม่ทันเลยหมิวเธอไปดูที่โรงพยาบาลรามาธิบดีสิ ฉันไปถึงนั่นแปดโมงครึ่งเขาติดป้ายแล้ว รามาธิบดีที่กรุงเทพเนี่ย ไม่รับคนไข้คนไข้เต็ม เธอรู้หรือเปล่าหมิว เธออาจจะพูด เพื่อได้ซีน ได้เรตติ้งในสภาเนาะเพราะมันเป็นสิทธิ์ของเธอเพราะว่าเธอเป็นสสพรรคก้าวไกลนะฝ่ายค้านอ่ะ แต่ในชีวิตความเป็นจริงอ่ะ หมอมันไม่พอ โรงพยาบาลมันไม่พอ และยังมีพวก ต่างแรงงานต่างด้าวพวกหลบหนีเข้าเมืองประเทศมันมีสงครามแล้วมาอาศัยประเทศไทยแล้วก็มาแย่ง พวกเราในการใช้ ระบบ ของโรงพยาบาล ก็ฉันไปมาฉันเห็นกับตาหมิวโรงพยาบาลรามาธิบดี ระหว่างที่ฉันไปรอคิวรับยาจ่ายเงิน ก็มีแต่แรงงานต่างด้าวไปแย่งเข้าคิวเต็มไปหมด ร้อยคนก็มีแรงงานต่างด้าวประมาณสามสิบ เธอรู้หรือเปล่าหมิว เธอจะไปเรียกร้องรัฐบาลบอกว่าแก้ไขปัญหาจิตเวช บอกว่ามันสามารถเดินไปหานายกก็ได้รัฐมนตรีก็ได้ คนรวยไม่เคยติดคุก คนรวยไม่เคยป่วยเป็นบ้าเพราะเขามีเงินรักษา เธอดูทักษิณเนี่ยต้องติดคุกไหมอะ ทักษิณป่วยก็นอนอยู่โรงพยาบาลชั้นสิบสี่อย่างดีอะ คนรวยไม่เคยติดคุกคนรวยไม่เคยป่วยเพราะมันมีเงินรักษา เมื่อกี้ที่หมิวพูดอ่ะฉันขอค้านเต็มที่เลย ตอนนี้ไอ้พวกป่วยจิตเวชเนี่ยที่จะเข้าไปดูแลไปรักษามันเนี่ยส่วนมากเนี่ยมันมาจากยาเสพติด มันเสพยาเสพติดจนมันหลอน แล้วมันก็คิดว่ามีคนจะมาฆ่ามันมันก็เลยชิงฆ่าก่อน บางคนก็เมาเหล้า ถ้าคนดีๆอ่ะ ไอ้ป่วยซึมเศร้ามันมีถ้ามันผิดหวังเนาะ ผิดหวังในชีวิตครอบครัวผิดหวังในธุรกิจ ผิดหวังกับความคาดหวังที่ตัวเองตั้งหวังไว้ แต่จะเรียกร้องให้รัฐบาลเอางบประมาณทั้งหมดไปดูแลคนบ้ามันเป็นไปไม่ได้ เอาชีวิตคนดีๆเนี่ยคนคนดีๆเนี่ยไปรักษายังไม่ได้รับการรักษาเลย ที่เธอจะมาพูดเปล่าๆในสภาเธอไปเดินดูตามโรงพยาบาลดีกว่า และยิ่งตอนนี้ไข้หวัดใหญ่ระบาด โควิดระบาด เธอไปดูตามโรงพยาบาลเนี่ย ฉันเพิ่งไปมาเมื่อสองเดือนที่แล้วอะ รามาธิบดี ฉันไปถึงนั่นแปดโมงครึ่งเขาติดป้ายแล้วบอกไม่รับไม่รับผู้ป่วยละเต็ม แล้วไปถึงนั้นแปดโมงครึ่งตกใจเลยมันมีทั้งหมดเกือบ สิบชั้นน่ะเต็มทุกชั้น มีแต่คนแก่ๆอายุหกสิบห้าถึงร้อยกว่า เนาะนั่งบนวีลแชร์นอนบนเตียงรถเข็นของโรงพยาบาลแล้วมีมันก็จะถือไม้เท้า คนแก่เต็มโรงพยาบาลเลย เพราะว่าประเทศไทยมันมีคนแก่ผู้สูงอายุที่มันไม่ยอมตาย เพราะเทคโนโลยีทางการแพทย์มันเก่งขึ้นมันดีขึ้น มันทำให้คนไม่ตาย ผู้สูงอายุเนี่ยเยอะไปหมดเลยประมาณ สิบสามล้านคนน่ะที่เป็นภาระของแผ่นดินเข้าใจหรือเปล่าหมิว แค่จะมาดูแลประชาชนที่แบบไม่บ้า แค่เจ็บป่วยยังดูแลไม่ทั่วถึงเธอไม่เห็นนะเมื่อวานคดีที่ว่า เด็กห้าขวบถูก ล้มหรือไงเนี่ย แล้วไปโรงพยาบาลแล้วตาย หมอวินิจฉัยผิดเพราะอะไรเพราะหมออ่ะ คนหนึ่งอ่ะวันหนึ่งต้องวินิจฉัยคนไข้ที่ไปโรงพยาบาลหนึ่งพันคนน่ะ จะไปขี้ไปเยี่ยวยังไม่มีเวลาจะกินข้าวยังไม่มีเวลาเลยรู้หรือเปล่า เออ นี่ เศรษฐา มหาเศรษฐี แสนล้านนะเนี่ยมันเนี่ยบ้านมันขายบ้านแสนสิริมันเนี่ย มันมาฟังสสในสภาไงอภิปรายด่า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 มันก็เลยเป็นแบบนี้เลย <laughs> เส้นเลือดสมองอาจจะแตกเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะเศรษฐา รวยอยู่แล้ว อยากจะมาเป็นนายกทำไม เออ มามึงก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ เผลอๆอาจจะต้องติดคุกอีกด้วยถ้าทำผิดเซ็นผิด ชนะวูดหมากแม่ไม่ไปสนามอินเดอร์สเตเดียมหัวหมากหรอไปทำไมอ่ะเขามีอะไร ฉันแก่แล้วหกสิบห้า ฉันไปท่านต้องมีบอดี้การ์ดมีตากล้องไปคอยดูแลความปลอดภัยคอยถ่ายวิดีโอ เพราะว่าถ้าเราไลฟ์สดมันจะได้มีหลักฐานมีใครมาทำอะไรเรา แต่กล้องนักขับรถคอยดูแลฉันฉันแก่แล้วเธอรู้หรือเปล่า วันนั้นน่ะที่ฉันไปศาลคนเดียวอ่ะ แต่กล้องเขารถคว่ำใช่ไหม วันศุกร์ที่สิบสี่แหละที่ฉันไปศาลคนเดียว ฉันน่ะไปหมดสติอยู่ที่ศาลสองชั่วโมงนะเธอรู้ป่ะ แล้วก็ ทางศาลแพ่งรัชดาท่านเมตตา เขาก็สั่งรปภชื่อเอกอ่ะให้มาพาแม่ไปไปนอนที่ห้องรับรองชั้นสาม ชูจูงแม่ไปเลยนะน่ารักมากรปภเพราะฉันน่ะ ฉันน่ะ มันแบบวูบอ่ะ แล้วเขาก็ถือกระเป๋าให้ฉันด้วยแล้วจูงฉันขึ้นลิฟต์ไปถึงห้องแล้วเปิดเปิดแอร์ให้ฉันชั้นสามห้องใหญ่มากแล้วก็เปิดแอร์ให้แล้วก็แล้วก็มีชุดรับแขกโซฟาใหญ่ๆยาวๆให้ฉันไปนอนตรงนั้น เธอรู้หรือเปล่า ฉันหกสิบห้าแล้ว การที่จะออกไปไหนคนเดียวต้องระมัดระวังเข้าใจแม่ อะตอนนี้ที่นั่งคุยกับพวกเธอฉันวูบอยู่นะเนี่ยฉันเป็นโรควูบอยู่เนี่ย เดี๋ยวจะปิดแอร์สักเครื่องเริ่มหนาวแล้ว แล้วก็จะประหยัดไฟ เนี่ย วูบอยู่เนี่ยเป็นโรควูบอยู่เนี่ย เพราะว่าวันนี้กินข้าวเสร็จแล้วปวดท้องไง กินข้าวผัดกะเพรา กะเพราเนื้อกับ กับไข่ดาวใช่ไหม แล้วก็ข้าวมันแฉะกินแล้วไม่อร่อยปวดท้องมากแล้วก็แกงจืดก็ จืดอย่างกับน้ำก๊อกอ่ะแกงจืด ฟักกับหมูสามชั้นไง วันนี้กินข้าวไม่อร่อย อ่ามีวอลเลย์บอลไทยบราซิลรอบแปดทีมเราเป็นเจ้าภาพไม่เอาดูไม่เป็น ดูไม่เป็น ดูไม่เป็นเลย นี่ปิยชัย มงคล นี่ เจ้าของ คนที่เสียชีวิตเจ้าของเพลงดังเสียชีวิต เซฟหงทองบอก เหมือนทนายตั้มยังต้อง ถอยต้องหยุดแฉ อ่ะ ทนายตั้มเขาก็ออกมาแฉเขาก็ไปลงสวแล้วเขาชนะได้ที่หนึ่ง วันนี้เขาก็ต้องออกมาอย่างนี้เพราะว่ามันจะมีเลือกใหญ่วันที่ยี่สิบหก ระดับประเทศ ถ้าทนายตั้มไม่ออกมาอย่างนี้จะจะได้ที่หนึ่งเหรอไปลงสวสมุทรสาครหรือไงเนี่ย ก็ได้ที่หนึ่งนะนั่นน่ะ ที่หนึ่งของจังหวัดอ่ะ ทุกคนออกมาเคลื่อนไหวเขาก็มีมีมีสิ่งที่มันอยู่ข้างในที่เราไม่รู้อ่ะ เข้าใจหรือเปล่า อ่ะมงกุฎเลือกคนมง ย้อนชมมงกุฎมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ที่รังสรรค์โดยโมอาวาด ก่อนเปิดตัวมงกุฎเรื่องเรือนใหม่สำหรับมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์สองพันยี่สิบสี่ในคืนนี้นะ ให้คุณผู้ชมดูว่าอันไหนสวยที่สุด มงกุฎอันไหนสวยที่สุด อันนี้ของแอนนาเสือเหมือนนกยูง แต่ว่าของของอันเนี้ยแอนโทเนียโพซิลเป็นสีเหลืองแม่มีสร้อยนะมีสร้อยกับตุ้มหูเนี่ยเป็นสีเหลืองแบบนี้ลุงพลโพทะเลบางปู่ซื้อให้แม่เนี่ย ใส่หลายครั้งแล้วอ่ะดูจากตรงเนี้ยดูจากหัวก็อาจจะดูไม่รู้เรื่องอ่ะอันนี้นับเป็นหนึ่งก็แล้วกันหนึ่งสองสามสี่อ่ะคุณผู้ชมอันไหนสวยที่สุด อันหนึ่งอันสองอันสามอันสี่ คอมเมนต์มาคอมเมนต์มา อ่ะดูที่หัวนางงามเลย ว่าอันไหนสวยที่สุด ไม่ต้องมองหน้านางงามมองที่หัวเนาะ อันนี้เป็นนกยูงก็ธรรมดานะ นกยูงก็ธรรมดา ฉันว่าของแอนชิลีสวยที่สุดอันนี้ แอนชิลีอันนี้สวยที่สุด เนี่ยอันเนี้ย เดี๋ยวจะดูข้างล่างสิ เนี่ยอันเนี้ยมันดูแล้วเจิดๆอันนี้เป็นนกยูงก็ธรรมดาอันนี้เป็นสีเหลืองมันก็ธรรมดาแต่อันเนี้ยมันมีอันเนี้ย ไม่รู้อะแล้วแต่คุณผู้ชมมาชอบแบบไหน อ่าให้ดูอันนี้ว่าสี่คนเนี้ยใครสวยที่สุดอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า สี่คนเนี้ยอ่ะนี่อแมนด้านี่แอนชิลีนี่แอนนาเสือนี่แอนโทเนียโพซิล โพซิล คนไหนสวยที่สุด ในนี้นะ ตอนนี้คนนี้ดังเลยหมดสัญญาจากแม่ปุ้ยก็ไปเป็นนางเอก ช่องสามแล้วนะเนี่ยเป็นนางเอกช่องสามช่องเจ็ด พี่เอสุปชัยไปสังกัดพี่เอสุปชัย แต่คนนี้ยังไม่หมดสัญญาคนนี้ยังไม่หมดสัญญาคนนี้ก็ยังไม่หมดสัญญา อ่ะ คอมเมนต์มา คนไหนสวยที่สุดในบรรดาสี่คนนี้ <coughs> แอนโทเนียโพซิลตัวจริงหน้าหน้าเท่าฝ่ามือฉันนะ หน้านางเล็กเท่าฝ่ามือฉันเลย ผิวดำ ผิวแบบออกดำแดงเลยอ่ะ ผิวออกดำแดง เดี๋ยวฉันจะ เอาน้ำแข็งมาเทใส่นี่นะมันละลายหมด น้ำแข็งมันจะละลาย โมวา แต่มงกุฎของโมวาดไม่สวยนะ ฉันซื้อแถวประตูน้ำยังสวยกว่าที่เขาทำขายจริงๆมงกุฎแถวประตูน้ำมาเยอะแยะเลย สวยๆอันนึงแปดร้อยบาท แล้วมงกุฎที่นางงามใส่นางงามไม่ได้นะ เขากลับไปเขาไม่ได้ให้นะ โมวาดเนี่ยมันไม่ได้ให้นะ มันแค่ทำมาให้ใส่มันไม่ได้ให้นางงามนะ เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดว่า นางงามได้มงกุฎไม่ได้ เขาแค่ทำมาให้ใส่ เดี๋ยวนี้มาประกวดนางงามอ่ะก็เท่ากับต้องมา มาขายน้ำพริก ขายให้ได้ยอดขายเยอะๆถึงจะได้ตำแหน่ง เอ้ย บางคนก็น่าสงสารขายไม่ได้เลย